เวลาเล่น tulen ต้องตั้งค่าจำนวน เอช พี ต่ำสุดนะลูก แล้วคือเจ้าเป็นอย่างนี่มาลุมกันนี่มาลุมกันสองต่อหนึ่งเลยนี่ จะสู้ยังไงยะ เกือบตุ๋ย แต่เพราะความงามนะเลยยังทำให้ตุยยังทำให้ไม่ตุ๋ยนี่ เพราะความสวยนะเนี่ย แล้วยายนี่เป็นเฮ็ดหยางปล่อยกูเถิด โอ้ย คือหามันนี่เขาไปห้าเลยเป็นไงล่ะ ยากมันดีนักมานี่มานี่มันนี่ก็มันอ้าวกูก็ไม่มี skill แล้วไหนๆเจอกันสักทีก็คนละหนึ่งแมตช์มาหนึ่งมามาหนึ่งคนละหนึ่งฉันไม่มี skill แล้วไม่ skill หนึ่งไปอ่ะอ่ะฉันไม่ flick ตามหรอกจ้าว่างๆก็เลยเดินมาบนมาเจอยายเวเลสพ่อมวงนี่ยายพ่อมวงมาเจ้าไม่แล้วชีเอาชีเอามาฉันไม่กลัวหรอกจ้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้านี่โชว์ช็อตเทหนึ่งแมตช์ปึ้งไม่ตายแล้วหนูหลงป่าหนูก็มาเจอเจเจหน่อยลูกมาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งโอ้ยอุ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 ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยเบาพาดอีกโอ้ไม่เล่นแล้วค่ะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วค่ะนี่ย้อนมาทางหลังอ่ะอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอเปรี้ยวอีกอ้าว ไปแล้วไม่ยอมกลับบ้านอยากเคลียร์คีบตายบุงคุงรกแทงนี่แข้งช่างละมานี่เลยนางตัวดีเดี๋ยวเจ๊จะจัดกลางให้แท่งทวงแม่เก่งไหมลูกแม่จะขอโชว์อีกนิดนึงอ้าไม่ตายแอบอยู่ในพุ่มบังเกิดผงแล้วเจอตายแน่ยายเซริก้า อ้าไม่ตายอ่ะ ฉันไม่ยอมและหลังจากนี้อยู่กับเพื่อนฉันไม่กลัวหรอกฉันก็ตอบไปเรื่อยๆมั่วบ้างอะไรบ้างอ้าอกเท่เลยและยายเซริก้าตั้งแผงนะคิดว่าฉันจะเดินเข้าไปซื้อของหรือไงปึ้งนี่เป็นไงล่ะอักหน้าไปหนึ่งทีชักหน้าและเวเล็กคือมั่งเกิงจะมาจากกลางเจ้นะแท่งทองนี่เจ๊ก็มั่งอยู่ไม่กลับบ้านเจ๊ตายแล้วเพื่อนๆคือยืนรอหน้าป้อมศัตรูไม่กลับบ้านกลางกูนี่ขี่เวฟร้อยแปดมาเลยอืมต้องมาร่วมวงซะหน่อยนี่บวกกันอย่างเมามังและผงสุดท้ายเป็นไงล่ะ ทีมเจ้นี่ดูนะจังหวะนี้ดูดีๆเขาเรียกว่าภัยความมั่งไม่ยอมกราบป้อมตีโดงดีตายห้าเลยทีมเจ้หวังหวางไปเลยยายซิลก็คือเก็บเรียบทีมเจ้ไม่เหลือเวเล็กตัวเล็กมากฉันไม่เห็นเลยสิว่าแกวาร์ปอยู่ในปุ้มอย่ามั่งให้มังมากนี่นี่ขอยิงอีกอึ่งแมกไม่ได้ด้วยแล้วยายเซริก้าขยันตั้งแผงมากจะคงจะเดินเข้าไปให้แกมากนี่มั่งตั้งแผงอยู่นั่งแหละ
ไอ้ใหญ่ และ
ลำคาญจริงๆเลยและนี่นะหวางมังท่องตักด้วยเปรี้ยวที่เร่งมาคือแรงแพลตินัมนะ